สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมา ติดตั้ง shifter นะครับของศูนย์ นะครับให้กับ GSXR หนึ่งพัน เอ นะครับปี สองพันสิบแปด ครับตัวนี้เป็น ภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าเป็นตัว แอล แปด ตัวธรรมดา ครับโช้คหน้าไม่มี sub tank แล้วก็ไม่มี shifter ครับผม เมื่อกี้นี้ผมทำการติดตั้งตัว แกนเซนเซอร์ shifter อันนี้เรียบร้อยนะครับของโรงงานครับ ก็ใช้ปลั๊กของโรงงานใช้ปลั๊กเดิมของโรงงานเลย ครับแล้วก็เดี๋ยวตอนนี้เราจะมา ปรับตั้งกันครับปรับตั้งโหมดของ shifter นะครับขั้นตอนแรกเลยคือเราต้อง ใช้สวิตช์นะครับมาช็อตขั้ว ปลั๊ก service ก่อนนะครับเพื่อที่จะเปิดโหมด service ของตัว แอล แปด ครับแล้วก็มา เปิดหน้าจอครับเปิดสวิตช์ ขึ้นมาอ่า ปกติแล้วถ้ามี shifter เนี่ยมันจะต้องมีไฟคำว่า คิว เอส ขึ้นตรงนี้ครับ แต่ว่าตอนนี้ไม่มีเพราะว่าเรายังไม่ได้เปิดมัน เดี๋ยวเรามาเปิดเลยแล้วก็กดปุ่ม ลูกศรชี้ขึ้นค้างเพื่อที่จะเข้าเมนูครับ แล้วก็เลื่อนไปที่ คิว เอส Set นะครับ แล้วกดตามลูกศรที่เขาบอกเลยกดค้างเอาไว้ ก็จะเข้าไปที่ คิว เอส Mode นะครับ อันนี้ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยว่าการติดตั้ง Quick Shifter ของโรงงานเนี่ยมันต้องมีการ modify หลายอย่างครับ ทีนี้คือในกล่อง อี ซี ยู เนี่ยเราได้ทำการ modify ไปเรียบร้อยแล้วครับ ถ้าปกติแล้วกล่อง อี ซี ยู ของตัว หนึ่งพัน เอ เนี่ยหรือว่าตัวธรรมดาเนี่ยมันจะไม่สามารถที่จะปรับโหมดตรงนี้ให้ on ได้นะครับ แต่อันนี้เราแก้ไข modify ไปแล้วมันก็เลย on ได้เลยนะครับแล้วก็กดปุ่มนี้ กดกดปุ่มเข้าไปในโหมดครับสังเกตว่าเมื่อกี้นี้จาก off จะเปลี่ยนเป็นเลขหนึ่งอันนี้คือเลเวลของมันจะมีอยู่สองเลเวลมีเลเวลหนึ่งกับเลเวลสอง กดอีกทีนึงว่าจะเป็นเลเวลสองครับ อันนี้คือตัว Q time มันจะต่างกันนะครับ ก็ จะมีอยู่สองระดับด้วยกัน พร้อมกับไฟ คิว เอส จะโชว์ขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวเราปรับกลับไปที่หนึ่งเหมือนเดิมเนี่ย อ่า มันจะมา off ก่อน คิว เอส ก็หายไป แล้วกดอีกทีหนึ่งก็เป็นเลขหนึ่งขึ้นมา อันนี้คือพร้อมทำงานแล้ว เรากด exit ได้เลย ครับ กด exit อันนี้คือ Quick Shifter พร้อมทำงานแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวเรามาลอง ใช้ Quick Shifter ดูครับ